Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai, se diz melhor e não quer mais. Eu reparei que quando
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ส้มพาทุกคนนะคะ มาชม เอ็กซ์ แอล Plus กันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของรถยนต์ Ford สี่ประตูเลยค่ะ เดี๋ยวส้มจะพามาดูนะคะ ว่ารถ เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะคะ แต่งอะไรกันบ้างค่ะ เห็นกระจังหน้าโลโก้ Ford แบบนี้นะคะ เป็นรถอะไรไม่ได้เลยนอกจาก Ford Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะคะ กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยค่ะ เกียร์ของคันนี้นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ หก สปีดค่ะ ราคาของรถคันนี้นะคะ น้องน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทเท่านั้นเอง
Recebe o amor que é maior que tudo. Você esnoba, se retrai e não quer mais. Hey.
ด้านหน้าของคันนี้นะคะ ส้มได้ทำการปรับเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำนะคะ รังผึ้งแบบนี้ตัดกับตัวหนังสือสีแดงนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถค่ะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ อาจจะเห็นว่าไม่ใช่ไฟ C-Cam นะ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล Plus เป็นไฟ Multi Reflector นะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่มีมาให้นะคะ ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus แต่มีตะขอลากจูงด้านหน้ามาให้นะคะ ส่วนกระจกข้างเนี่ย คันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ ด้านฝากระโปรงนะคะ ส้มได้ติดสกูปหน้าทรงฟิปนะคะ สีดำแดงขาวเนี่ยตัดกับตัวรถไปให้นะคะ เพิ่มความดุดันเวลาเรามองเข้ามานะคะ รถจะดูใหญ่บึกบึนมากๆ
Quer mais. Hey.
เห็นแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ตัวนี้ยังเป็นล้อแม็กเดิมนะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ สีดำตัดกับสีแดง รัดด้วยยางแฮนคุกนะ สายออฟโรดเนี่ย อาจจะไม่ถูกใจกับสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้เน้นใช้งานจริงๆ ใครชอบออฟโรดนะคะ ก็สามารถขยับไปเป็นที่ สิบแปด หรือว่า ยี่สิบ ได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบใครความชอบมันเนาะ
Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se
คันนี้นะคะ ได้ทำการติดซุ้มล้อลายกระดุมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ให้มันมีความแมทช์กับแม็กยางที่เราเปลี่ยนเข้ามานะคะ ทำให้รถดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูใหญ่ขึ้น
Esnoba, se retrai.
กระจกมองข้างของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านค่ะ เพิ่มความเท่กันอีกนิดนึงนะคะ ติดสติกเกอร์ลายโคนเข้าไปแบบนี้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายอะไร อยากได้คำแบบไหน หรือว่าอยากได้เป็นชื่อตัวเอง ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ สีส้ม สีแดง สีดำเนี่ยก็สามารถแจ้งเซลล์ได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยมีแบบให้เลือกมากกว่า สองร้อย ลายเลยค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายทำรถอะที่
เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะคะ ไม่มีราวหลังคามาให้นะคะ คันนี้ติด Accessory เสริมเข้าไปนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เน้นความสวยงามอย่างเดียวเลยค่ะ โรลบาร์หลังเช่นกันค่ะ ตัวนี้ roll bar หลังนะคะ ลูกค้าติดเป็น roll bar เหล็กนะคะ ของ ที ที เอฟ นะ ดูสิ ทุกท่านคือแบบสวยมากๆเลยอะค่ะ มีความออฟโรดนะ เป็น roll bar หลังยาวแบบนี้เลยนะคะ ต้องจัดนะ ติด roll bar หลังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะติดกันชนท้ายมาด้วยนะ กันชนท้ายก็เป็นของ ที ที เอฟ เช่นกันค่ะ มีห่วงลากจูงมาให้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะ นี่เป็นกันชนท้ายเหล็กเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ากันชนท้ายเนี่ยนอกจากจะช่วยเสริมให้รถเราดูดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถป้องกันการกระแทกเวลาเราเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ และกันชนท้ายเนี่ยก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อมากๆเลยค่ะ หลักๆเนี่ยที่คนนิยมติดก็จะเป็น ที ที เอฟ Hamer หรือว่า All Terrain ค่ะ และยังมีข้อดีอีกนะคะว่าติดจากศูนย์ไปแล้วเนี่ยเรายังมีประกันแจ้งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ต้องไปแจ้งเองให้เสียเวลาเลย เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ คันนี้ติดครอบฝาท้ายแล้วก็กาฝาท้ายเพิ่มมาให้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวพาไปเปิดฝาท้ายกระบะด้านหลังกันค่ะ เปิดมาแล้วจะสังเกตได้ว่าฝาท้ายเนี่ยไม่มีผ่อนแรงนะคะ ตัวฝาท้ายของเราเนี่ยจะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ สำหรับสุภาพสตรีเนี่ยที่ต้องใช้รถนะคะ มือเดียวเปิดไม่ได้แน่ๆ แนะนำให้ติดผ่อนแรงท้ายด้านหลังไว้ค่ะ นี่สังเกตได้ว่าใช้มือเดียวปิดไม่ได้ค่ะ ต้องใช้สองมือยังมีน้ำหนักเลยนะ ถ้าใครต้องการความสะดวกสบายนะคะ แนะนำให้ติดตั้งเพิ่มจากเราไปก็ได้นะคะ เห็นเส้นๆแบบนี้นะคะ สามารถใช้แทนตลับเมตรได้เลยนะคะ ผู้รับเหมาหรือว่าช่างเนี่ยที่ซื้อรถฟอร์ดไปเนี่ย รับรองว่าจะต้องถูกใจมากแน่ๆเลยค่ะ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ถึงไม่ใช่ Push Start นะคะ แต่ตัวกุญแจเนี่ยก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปชมด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันถึง หก จุดค่ะ ลำโพงสี่ตำแหน่งค่ะ ช่องต่อ ยู เอส บี ถึง สอง จุดเลยนะคะ มีความกว้างขวางมากๆเลยค่ะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารนะคะ ตอนหน้าเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางค่ะ เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ หก สปีด เกียร์แมนนวลนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วนะคะ ให้ด้วยกันถึง สอง ช่องเลยค่ะ จอแสดงผลการขับขี่ขนาด แปด นิ้วค่ะ แล้วก็จอ Multi-Touch นะคะ เป็นจอสัมผัสค่ะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ตัวนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ระบบสั่งงานเสียงด้วย Sync สี่ นะคะ ระบบ Ford Pass Connect ก็มีมาให้แล้วค่ะ พวงมาลัยเนี่ยเบามากๆเลยนะคะ สังเกตได้ว่าส้มเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถขับขี่ได้สบายเลยค่ะ พวงมาลัยไม่มีความหนัก แอร์ก็เย็นมากๆค่ะ ออปชั่นจัดเต็มราคาดีขนาดนี้นะคะ หวังว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเก็บรถยนต์ Ford นะคะ ไปพิจารณานะคะสำหรับใครที่กำลังหารถคันแรกอยู่นะคะ หรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อรถกระบะสักคันนะคะ ส้มก็อยากให้ลองพิจารณา Ford เราดูบ้างนะคะ ส้มเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งเนี่ยให้ทุกคนเลือกมากมายเลยนะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ วันนี้ส้มขอไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Hey.